สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมอีกแล้วครับบ่าวเล็กครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดครับไม้ ไม้เก่าครับผม ไม้เก่าเคยที่มาใส่อาทิตย์น่ะได้แปดโลนะครับ มาเบ็ดร้อยกว่าหลังครับ ขยายมาได้จักระยะหนึ่งแล้วนะครับน้องหันบ่ได้ถ่ายบางหันมีน้ำครับ เออบ่มีคนถือกล้องให้เนาะครับบ่าวแม่นก็บ่มาครับ เดี๋ยวมื้อแลงลองมาถ่าลุ้นเบิ่งครับว่า มันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้น้ำท่วมเบิดเลยเด้อครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งไหมครับน้ำท่วมเบิดเลย ฝนตกแห้งครับ นะครับเบิ่งไหม ท้องให้ท้องหน้าครับ เขางามเปี้ย เบิ่งครับ กว้างเบิ่งน้ำท่วมมันเที่ยเบิดเลยครับพี่น้อง น้ำมันนี้น้ำท่วมหมดน้ำไหลครับมาวันน้ำอะไรไปนี่นะครับ เบิ่งปีเราใส่อีกผู้หนึ่งตั้งหุ่นกลับมานำกัน มันสิใส่ยาวหอดพูนนะครับ เอาถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยว บ่าวเล็กใหญ่เบ็ดก่อนใส่เบ็ดกลับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ มาใส่กับเหี้ยแมงกินหมาให้เจ้าครับ จับดินมาได้มาหลายครับ เห็นบ่พี่น้อง แดดมันส่อง พุ่นครับเต็มฟ้าอยู่นี่ นะครับนี่หันเบิ่งเต็มอยู่พุ่น ข้างในฝาข้างนี้อยู่ประมาณ สองสามร้อยตัวนี่นะครับ เก็บไว้ก็สิได้ใส่หลายมือครับ เอาครับเดี๋ยวจะ หน่อยเดี๋ยวบ่าวเล็กใส่เงี้ยกลับคืนบ่าวเล็กกีไทยสู่เบิ่งนะครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดก่อนครับ สวัสดีครับมา พบพ้อกับบ่าวเล็กแล้วครับยามเบ็ดครับคืนนี้ ค่ำคืนนี้ยามเบ็ดครับเพิ่งมาเมื่อกี้ครับแต่แม่งดินมามา มาพอก็หลังนี้รุดครับพี่น้อง หลังนี้รุดมาพอหลังนี้ครับ ถือกระดูกครับใส่ไปนี่ ถือกระดูกตัวนี้ครับใส่งามครับกระดูก ลูกใส่งามครับ เอาขึ้นก่อนพี่น้องมาหันบริไทย อ๋อครับแจ๋วแจ๋วครับ ตัวงามครับแจ๋วแจ๋ว วันนี้บ่าวเล็กมาผู้เดียวครับผม บ่าวแม่นผมมาครับกินเหล้าครับโอ้ ช่วยเลยบ่าวแม่นกินแต่เหล้า เอาครับเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนติดตามเบื้องตัวต่อไปนะครับ เอาเร็วครับล้างอยู่ ถืออยู่ครับอยู่อยู่มันมันครับพี่น้อง นั่นครับตัวปลา โอ้ย ผมก็เสียบเนียนพูดครับ โอ้ยเสียบตายพี่น้อง โดนโพด ครับ ใส่งามครับ ครับ ใส่งามครับ คอครับ เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวตามตัวต่อไปครับพี่น้องมาอีกแล้วครับเตรียมที่สามครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับตัวนี้ ประมาณ ห้าหกขีดครับตัวนี้ พี่น้อง ใส่งามๆครับมาประท่านอีกแล้วครับเก็บแมงดินมาอยู่ตายอีกแล้ว <laughs> โอ้ได้กินแต่ปลาไตพี่น้องเลย ว่าตามตัวต่อไปครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม โอ้ยผมได้มาสองสามตัวแล้วพี่น้องผมลืมไทย <laughs> ลืมครับลืมลืมลืม ได้มาสองสามตัวแล้วครับลืมสั้นเบิดเดี๋ยวพี่น้องยังเหลือหลายอยู่ เดี๋ยวตามตัวต่อไปครับพี่น้องว่าจะได้จักตัวมันนี้ หลังตัวมาเอาอีกอยู่พี่น้องขาวๆนั่น ตายอากลากพี่น้องเลย <laughs> เอ้ยมายามบ่ทันครับ ข้าแต่ไปไต่แมงกินหมาอยู่ครับ แต่เงี้ยอยู่พี่น้องเอ้ยมาบ่ทันอันนี้ใส่เตเว่นครับ เอาดิ น้องเลี้ยงว่าสิใส่คำๆมาละ เอาดิบ่ได้เอาไฟมานำ เอามาอยู่พี่น้องลืมไว้อยู่มอไซค์ครับ นี่ครับตัวใหญ่แล้วครับ ตัวน้อยก็งามๆ เอาครับอืม ครับพี่น้อง เดี๋ยวตามตัวต่อไปนะครับติดหน้าหลังติดติดกันนะครับพ่อหัน ไม่มีคนถือกล่องให้พี่น้องเลย สวัสดีครับ บ่าวเล็กครับมื้อนี้มาก กับบ่าวเล็กอีกแล้วครับไปใส่เบ็ดมาครับวางเลี้ยงกัน ไปใส่บริไทยครับเลิกงานแล้วค่อยไปใส่ เลิกงานนะไปใส่เลิกงานอยู่ประมาณ สี่โมงห้าโมงค่อยไปใส่ครับ ว่าสิไปใส่เต็มที่ บ่ได้ซ้ำครับพี่น้อง ไป ใส่เบ็ดไปเป็นร้อยที่ใส่สามสิบหลังครับเขาใส่ก่อน มาเบิ่งครับผลงานสามสิบหลังออเดอร์ครับ เอ้ยพี่น้องเบิ่งนะ ผลงานครับสามสิบหลัง เป็นตัวนี้ได้พี่น้อง เรื่องขวดอีขี้กับตัวปลาครับ งานที่ครับสามสิบหลังมั้งผม ลงไปเคียงแต่ละแม่พี่น้อง จะรุ่นฝ่ามือเลย นั่นครับ สามสิบหลังเลยครับ ผลงานสามสิบหลัง เพิ่งครับเพิ่งตัวปลาใส่ขวดโออิชิเพิ่งตัวนี้เด้อ พี่น้อง เริ่มครับ มืออื่นเบาเล็กไปใส่อยู่ครับมืออื่นเม็ดลอยหลังใส่เบ็ดลอยหลังนะครับ มืออื่นได้แมงดินมาเต็มถังแล้วพี่น้องเลย แมงดินมาอยู่ประมาณสามร้อยกว่าตัวครับผม สามร้อยสี่ร้อยตัวไปไต่มาบางหนึ่งหันนำ ตัวนี้อยู่ประมาณเกือบโลครับตัวนี้ มึงกำหมูหุ่มเลยครับ เทียบใส่ขวดโออิชิก็ได้ครับพี่น้อง เบิ่งหัวมันกับขวดโออิชิเบิ่งแต่กันละมั่งเนี่ยเป็นครับมันงอทั้งงอ ครับ ผลงานบิดตามสิบหลังปลาประมาณ สามโลกว่าครับพี่น้อง แจ๋วครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกับบ่าวเล็กครับเดี๋ยวที่ ถ่ายอัดคลิปไปเบิ่งครับมื้ออื่นมื้ออื่นที่ลงใส่ครับ สวัสดีครับคืนนี้ไปนอนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มาพวกเรียบาเล็กอีกแล้วยามเบ็ดครับกูเบ็ดกูเบ็ด นี่ขั้นแรกครับ ขั้นแรกมาถือครับโอ้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าต้องให้ต้องหน้าพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกเฮา ต้องให้ต้องหน้ามันก็งาม หอมอายเขาหอมกินเขาพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์ ตื่นขึ้นมายามเช้ามีอากาศบริสุทธิ์สุดพี่น้องเอ้ย โอ้กาแฟครับ ตั้งกาแฟไป ไปพี่น้องเนาะเบิ่งหลังต่อไปเบิ่ง มีปลาครับหมู <coughs> ไว้พี่น้องกูดูอยู่ครับ โอ้พี่น้องพุ่นเห็นบ่พุ่นตายครับอาปากซีวีอยู่พุ่น ตายอีกศูนย์หน้ามันนะ โอ้ย ตายสิพี่น้องโอ้ใส่งามอยู่ครับ สามสี่ขีดครับพี่น้อง อืม สามสี่ขีดครับ นี่กูปงเฟียผมอีก สามสี่ขีด เออ มันหมันอยู่ครับเช้านี้ สองหลังแรกสองหลังสามหลังแรก มันมันอยู่ครับเอ้าพี่น้องเดี๋ยวค่อยตามตังต่อไปเนาะครับ บ่าวแม่นผมมาครับเมาเหล้าเพิ่งตื่นอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งไลฟ์ต่อไปครับง่ายเดี๋ยวครับ พี่น้อง ยังชื่ออยู่ครับ มาสามสี่ดังพี่น้อง ชื่อครับ ปลาดุกนอนเอเลียดอยู่ เออ ดุกครับ ดุกหน่อย เอเลียด ดุกพี่น้อง เอาเดี๋ยวตามมันต่อไปนะครับ ดูครับพี่น้องหลังนี่ เพิ่งพี่น้องหมูอุดปูดเนี่ยพันคอเขาอุ้ยอยู่ ป่ายังครับมาลุ่นเบิ้ง ป่ายังพี่น้อง ป่ายังน้อ มันที่ดินนี่อยู่กันพี่น้อง อือหือหือหือ โอ้พอครับพี่น้อง เอาคนได้ครับหลุดกิโลครับ อืม อืมเก็บเลยพี่น้อง ดูนะครับ ดูมีกิโลพี่น้องเอ้ย โหนะ มือผมกำเลยพี่น้อง พี่น้องอะไรเนี่ยอะไร ไป แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่น้องเป็นปลาเบนอยู่ เอาครับเดี๋ยวตามหลังต่อไปครับพี่น้องไม่มีคนถือกล้องให้มาครับสรุปผลงานกันเช้านี้ ตัวนี้สามตัวพี่น้อง สามตัวครับเป็นตัวนี้หนึ่งเกือบโลกอะ
ยับ
ครับผลงานเช้านี้
อยู่ไหน ยับ
ใหญ่ครับตัวนี้
อยู่ไหน
เป็นโลไปแล้วครับพี่น้องคอใหญ่ ตัวนึงครับ
เอาเฮ็ดอย่างที่อันปลากิดีกิดี
สามตัวครับพี่น้อง เอ้ยประมาณเจ้านี่ ขี้ได้มากเลย สามตัวสามตัวขี้หลีมากขี้หลีมากวันนี้ ครับ เอาละครับ หากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิอาจ มื้อแลง สิถ่ายไหมครับมื้อแลงสิคุ้มเอาบ่าวแม่นไปนำครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอ้ยมันก็มีแต่ตัวงามๆ